วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนการรับเงินเป็น ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ อันดับแรกครับเรามาที่แดชบอร์ดเลย หลังจากนั้นครับเลื่อนลงมา ให้เรามาที่ยอดเงินที่ได้รับครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกฟันเฟืองที่อยู่ด้านขวาบนครับ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงวิธีการชำระเงิน ตรงที่มีลูกศรอยู่นะครับ ที่มีชื่อของเราแล้วก็มีบัญชีเรานะครับ เราก็แตะลงไปตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นให้เรากดอัปเดตครับ แล้วนี้ให้เราเลือกวิธีครับ ซึ่งวันนี้จะให้เราเลือก ยี่สิบห้า เหรียญครับ พอถึง ยี่สิบห้า เหรียญเราก็จะได้รับครับ ยี่สิบห้า เหรียญนี้ครับ คลิป reels ดาว stream รวมกันครบ ยี่สิบห้า เหรียญก็สามารถได้รับเงินครับ อ่า ให้เราเลือกตรงนี้ครับ Bank Transfer จากนั้นก็จะมีหัวข้อย่อย อันนี้มันจะบังคับให้เราใส่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องใส่มัน อันนี้ชื่อตามกฎหมายให้เราใส่ชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนครับ ชื่อกลางคนไทยไม่มีไม่ต้องใส่ครับ นามสกุลตามกฎหมายก็คือนามสกุลของเราที่อยู่บนบัตรประชาชน ให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับ จากนั้นใส่ Swift Code ครับ Swift Code ให้เราไปค้นหาใน Google ครับ อ่า Swift Code ของกรุงศรี Swift Code ของธนาคารต่างๆ ให้เราพิมพ์หาใน Google มันจะบอกเราครับว่า Swift Code คืออะไร หลังจากที่เราต่อมาใส่เลขบัญชีธนาคารของเราครับ อ่า เช่นธนาคารเราหมายเลขสิบหลัก เราก็ใส่ลงไป ใส่ให้ครบนะครับ คือผมจะไม่ใส่ให้เป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าเราสามารถใส่เองได้ เพราะว่าผมก็จะเก็บข้อมูลผมเป็นความลับเช่นกัน เพราะว่าไม่อยากเปิดเผยชื่อและก็บัญชีของตัวเองให้ใครเห็นนะครับ เมื่อเราพิมพ์ เมื่อเราพิมพ์ทั้งสามอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า ทั้งชื่อ ทั้งนามสกุล Swift Code แล้วก็บัญชีธนาคารครับ จำให้ได้ครับ สี่อย่างนี้เท่านั้น เมื่อเรากดเสร็จแล้วครับ มันจะให้เรากดตรงลิงก์วิธีการรับเงินครับ อ่ะ ผมสมมติว่าผมซูดชื่อ อ่ะ ปั๊บ นามสกุล อ่ะ Swift Code อืม เรียบร้อย เลขบัญชี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มันก็ขึ้นตรงนี้วิธีลิงก์รับเงินครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้ว เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ กด กดตรงปุ่มสีน้ำเงินก็เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก